สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศสบายๆนะครับ ที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เรามาทะเลนะครับก็คงจะต้องนึกถึงอาหารทะเลถูกไหมครับ วันนี้นะครับพี่ชาลีจะแนะนำนะครับ ร้านอาหารทะเลอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้มีจุดเด่นอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยครับ เชื่อไหมครับ ขนาดหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีหมึกแดงมาที่นี่ เรื่องดาราไม่ต้องพูดถึงครับเพียบมารับประทานอาหารที่นี่โดยตรงเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านครัวเคียงคลื่นนะครับ ซึ่งที่นั่งข้างๆพี่ชาลีนะครับ ก็คือป้าน้อยนะครับป้าน้อยจะเป็นผู้บริหารก็คือเจ้าของร้านครัวเคียงคลื่นของเรานี่แหละครับป้าน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าน้อยครับ ผมเรียนถามป้าน้อยหน่อยว่าป้าน้อยมีแรงบันดาลใจอะไรครับป้าน้อยมามาเปิดร้านอาหาร
อ๋อเป็นแรงบันดาลใจคือชอบอะค่ะชอบทำอาหารชอบแบบศึกษาอาหารหลากหลาย
อ๋อคือป้าน้อยเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อ่าเป็นคนชอบ อ่าชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยมาเปิดร้านอาหารซะเลยครับแล้วก็ร้านอาหารของป้าน้อยเนี่ยโอ้บรรยากาศของเรามันติดชายทะเลเลย
จ้ะ จ้ะ
นี่เป็นที่ป้าน้อยเองใช่ไหม
อ๋อที่ตรงเนี้ยเช่าค่ะที่เช่าค่ะที่เช่า
อ๋อเหรอโอ้โหแต่ location ตรงนี้สวยมากๆนะเพราะว่า
สวยมากค่ะสวยบรรยากาศเป็นส่วนตัวค่ะค่ะ
เออเป็นหาดของเราเองเลย
จ้ะจ้ะ
นะครับเอ่ออาหารเอ่อป้าน้อยคิดว่าลองลองลอง ลองนึกชื่ออาหารสำหรับของร้านเราที่ขึ้นหน้าขึ้นตามาสักอย่าง
ก็มี มีทอดมันกรรเชียงปู
ทอดมันกรรเชียงปู
อ่า แล้วก็กั้งผัดพริกเกลืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้โหกั้งเนี่ยตัวอร่อยเลยนะเป็นของทะเลเลยนะ
อ่า อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ครับบรรยากาศของเราก็กว้างขวางร้านอาหารเรานี่น่าจะจุคนได้สักร้อยกว่าคน
ได้ค่ะร้อยสองร้อยได้ค่ะ
ร้อยสองร้อยได้เลย
อ่าได้ได้ค่ะ
อ๋อครับผมท่าน
ร้อยสองร้อยได้
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับพี่ชลีจะถ่ายบรรยากาศทั้งหน้าร้านที่ติดกับชายหาดแล้วก็ภายในร้านของเราครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับภายในร้านครัวเคียงคลื่นนะครับป้าน้อยครับป้าน้อยมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมอีกบ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีค่ะที่ร้านนี้ก็มีอาหารสดๆนะคะเป็นๆทุกอย่างเป็นๆหมดค่ะ
อืมก็คือ
แล้วก็หาดก็สวยธรรมชาติค่ะ
อืมก็คือกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเป็นๆเลย
ค่ะ เป็นๆเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับพี่ชลีก็ได้ถ่ายนะครับอ่างที่ใส่ปูใส่กุ้งใส่ปลานะครับแต่ที่แน่ๆเลยที่ผมสอบถามแม่ครัวมาก็คือหม่อมถนัดศรีเนี่ยเคยเอาป้าน้อยไปทำอาหารชนิดหนึ่งที่เมืองจันทร์ใช่ไหมครับก็คือหอยหวาน
ค่ะ ค่ะ หอยหวานค่ะ
อ๋อท่านผู้ชมครับหอยหวานนี่อร่อยมากๆนะครับถ้าถ้าท่านผู้ชมดูในรูปนะครับป้าน้อยไปในเพชรบุรีเนี่ยมีหลายรายไหมที่ไปกับหม่อมไปที่เมืองจันทร์
อร่อยมาก อ๋อมีที่ร้านนี้ร้านเดียวค่ะร้านครัวเคียงคลื่นร้านเดียวค่ะ
แห่งเดียว จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะทั้งจังหวัดอะ
หม่อมเลือกไปรายเดียวป้าน้อย
เหมาะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคงไม่ต้องการันตีอะไรกันมากนะครับว่าหม่อมถนัดศรีเนี่ยท่านนี่เป็นเจ้าตำนานของความอร่อยนะครับของอาหารของเมืองไทยเรานะครับหม่อมถนัดศรีนะครับเอาป้าน้อยไปช่วยทำอาหารนะครับแล้วที่นี่มีป้ายอีกป้ายหนึ่งนะครับสำหรับการันตีของเมืองเพชรนะครับก็คือป้ายของผู้ว่าชวนชิมนะครับที่นี่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่ามารับประทานอาหารเป็นประจำนะครับรวมทั้งด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเป็นรูปภาพต่างๆรูปดาราทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยนะครับแล้วก็
ก็มีป้ายของหมึกแดงอ่ะหมึกแดงให้มา
เออหมึกแดงเออผมลืมไปพ่อลูก
ค่ะพ่อลูกค่ะ
ฮะหมึกแดงนี่เขาเป็นหมึกแดงไกด์เลยที่นี่
ค่ะไกด์ค่ะค่ะ
อ๋อครับผมป้าน้อยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชมรายการของเราแล้วพิสูจน์ความอร่อยเมืองเพชรนะครับถ้าจะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ก็
ผ่านทางวิดีโอ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์สามสองค่ะสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์
อ๋อครับผมท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเบอร์ของที่ร้านเลยนะครับหรือท่านผู้ชมดูด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ที่ที่ป้าน้อยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าน้อยลองบอกเส้นทางหน่อยครับถ้าเราจะมาที่เนี่ยเส้นทางเดินทางจากกรุงเทพมายังไง
กรุงเทพพอถึงไฟสี่แยกไฟแดงชะอำเลี้ยวซ้ายลงหาดนะคะประมาณสิบเมตร
อืม
จะมีแยกซ้ายอีกแยกหนึ่งเส้นที่จะไปปึกเตียนนะคะ
อ๋อ
ค่ะวิ่งเส้นผ่านหน้าโรงพยาบาลชะอำอะค่ะ
ผ่านหน้าโรงพยาบาลชะอำข้ามสะพาน
ค่ะ ข้ามสะพานเหล็กเลี้ยวขวาเข้ามา
แถวนี้เขาเรียกอะไร
คลองเทียนค่ะ
คลองเทียน
หาดคลองเทียน
อ๋อก็มาที่อำเภอชะอำแล้วถามคนแถวนั้นเลยว่าไปหาดคลองเทียนไปยังไง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้ายังไงยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาที่เขตของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีอยากจะรับประทานอาหารอร่อยๆอาหารทะเลสดๆเลยนะครับพี่ชาลีแนะนำนะครับร้านป้าน้อยครัวเคียงคลื่นอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีอย่าลืมมากันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ